อ๋อสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาดูการ mark สายนะครับ ของสาย เคเบิลอากาศนะครับอลูมิเนียมชนิดพันเกลียวหุ้มด้วยฉนวน cross-link โพลีเอทิลีนและก็เปลือก นอกจะเป็นโพลีเอทิลีนนะครับหรือว่าเรียกว่าสาย tag สาย twist นะครับ ก็วิธีการ mark เฟสนะครับ สายชนิดนี้ก็จะเป็นสายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ก็จะมาดูนะครับมี3เส้นนะครับ ก็เส้นแรกนะครับ มันจะไม่มี การ mark มานะครับ จะไม่เห็นการ mark นะครับ อีกเส้นนะครับ เส้นที่สองก็จะเห็นการนี่นะครับ จุด mark นะครับ จะเป็น เส้นอยู่นะครับ นูนขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ จะนูนมานะครับ ก็ น่าจะเห็นนะครับ จะเป็นเส้นนูนๆอยู่นะครับหนึ่งเส้น แล้วก็อีกเส้นนะครับ ก็จะ มีสองเส้นนูนขึ้นมานะครับ ก็การให้เฟสก็แล้วแต่ละท่านนะครับ ว่าจะให้เฟสที่ มี mark เป็นเฟสไหนนะครับ ก็ของผมก็เฟสที่ไม่มี mark ผมจะให้เป็นเฟส A นะครับ เฟสที่มี mark หนึ่งเส้นก็จะให้เป็นเฟส B นะครับ เฟสที่มี mark สองเส้นก็จะให้เป็นเฟส C นะครับ นี่นะครับ